คอลัมน์คันปากโดย ช่างสงสัย ลูกของพ่อเลือดสีน้ำเงิน ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานงานลมหายใจของแผ่นดิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม ที่สนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเทิดพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ สิบ สิ่งเดียวที่ผมปรารถนาคือ ขอให้ประเทศนี้ดำรงอยู่โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เพื่อเป็นลมหายใจของแผ่นดินไทยชั่วนิจนิรันดร์ ลุงเนวินชิดชอบกล่าวไว้ สำหรับผู้ขับเคลื่อนงานดังกล่าวจนสำเร็จ นอกจากลุงเนวินและลูกหลานชาวบุรีรัมย์กว่า ห้าร้อย ชีวิต ที่ทำงานหนักยาวนานกว่า สี่ เดือน ยังมีอีก สี่ บุคคลสำคัญที่ลุงเนวินฝากความหวังเพื่อเข้ามารับภารกิจต่อไป โดยเพจลุงเนวินโพสต์เมื่อวันที่ หก สิงหาคม เรื่องลูกของพ่อเลือดสีน้ำเงิน โดยมีเนื้อหาว่า สามวันสามคืนในงานลมหายใจของแผ่นดิน แนน ชิดชนกชิดชอบ ลูกสาวคนรองกับแน่น โชติชนกชิดชอบ ลูกชายคนเล็ก อยู่ชิดติดลุงเนวินไม่มีห่าง ทุกก้าว ทุกความเคลื่อนไหว ทุกการตัดสินใจ ทุกเรื่องที่ลงมือทำของลุงเนวินคือทุกการเรียนรู้ และทุกก้าวที่เดินตามรอยพ่อ ความสุขที่เกิดขึ้นจากได้เห็นผู้อื่นมีความสุข การทำงานหนักในทุกสถานการณ์ ทุกสถานที่ กับทุกผู้คนหลากหลายอารมณ์ความรู้สึก และความแตกต่างทางความคิด แนนกับแน่น ทำได้ในทุกสภาพ ทุกเงื่อนไข และทุกงาน อีกไม่นาน แนนกับแน่น จะเป็นผู้เดินนำ และทำทุกสิ่งที่ทำให้คนบุรีรัมย์มีความสุข มีรายได้ มีชื่อเสียงเฉกเช่นเดียวที่ลุงเนวินทำ ในช่วงเวลานั้น ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม หนุน ชนชนกชิดชอบบุตรชายคนกลาง นำทีมชาติไทยไปสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า และคว้ารองแชมป์มาให้คนไทย ส่วนพี่นก ชัยชนกชิดชอบ ลูกชายคนโตทำหน้าที่ผู้แทนสสให้กับคนบุรีรัมย์ นกแนนหนุนแน่น สี่พี่น้องเลือดสีน้ำเงิน ที่จะมารับภารกิจสืบต่อจากลุงเนวิน ภารกิจที่จะทำให้คนบุรีรัมย์มีความสุข และมีความภาคภูมิใจในแผ่นดินเกิดของตัวเอง แผ่นดินที่มีความรักสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นลมหายใจของแผ่นดิน